บัดนี้ตอนสุดท้ายที่มันหมายจะขอลา ทุกคนละที่ได้เดินทางมา ทุกคนละที่ได้เดินทางมา มันเป็นเวลาก็สมควรแล้ว มันเป็นเวลาก็สมควรแล้ว ขอให้ละกะจงแคล้วคลาดปราศจากหมู่เวรภัย กลับไป กลับไปบ้านของตน ทุกๆ คนจงประนม ทุกๆ คนจงประนม ยกมือขึ้น 10 นิ้ว ไว้เหนือคิ้วละตั้งละเทียนละทอง รับรอง รับรองการบูชาไหว้ขอลาองค์พระพุทธ ทั้งพระธรรม พระสงฆ์พร้อม นอบน้อมผู้มีคุณละที่กรุณละกะและเมตตา ที่ได้ให้วิชาเป็นปัญญา ให้เจริญเป็นปัญญา ให้เจริญ ยกมือ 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 ยกมือขึ้นบายบาย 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 ขึ้นบายบาย ขึ้นบายบาย บายบาย บายบาย ตะวันส่องมงคาย มงคายจะจากจรละนะ หากแม้น หากแม้นโยมมีงานนา หากแม้นโยมมีงานนา หากมีศรัทธาจึงโตนิมนต์ฉันใหม่ เด้อโยมเด้อ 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 ผู้ลาเด้อโยมเด้อ เด้อโยมเด้อ เด้อโยมเด้อ เอ้า ซ้ำไปสิ่งๆ จังซั่น ต่อบ่ ต่อบ่ ต่ออยู่บ่ติ เด้อโยมเด้อ เด้อโยมเด้อ เด้อ เด้อโยมเด้อ เติบ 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 เอาเด้อ พอส่ำนี้ ส่ำนี้ ส่ำนี้ กะสิห่างลาไกล กะสิไลลาโยมก่อนละเด้อคราวนี้ คือจังปี จังปีละสิไก่กกกล้วย กกกล้วยละผักที่ป่วยสิลาทง ลาทง ผู้ลาทง ลาทง เด้อโยมเด้อ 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 เด้อ เด้อโยมเด้อ ตับ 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 เด้อโยมเด้อ เด้อโยมเด้อ เด้อ เด้อโยมเด้อ ฮึบ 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 ฮึบ